ก็สวัสดีเช่นเคยครับผม เช้านี้มาส่องนกไปด้วยกันครับ ว่ามีนกอะไรบ้าง นะครับ ครับ การถ่ายนกพวกนี้ก็ถามว่ายากไหม ตอบว่า ยากเหมือนกันครับ ถ้าเข้าไปใกล้ในระยะที่แบบว่า ใกล้มันมากมันดูแล้วมันไม่ปลอดภัยมันก็จะบินหนีนะครับ ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ได้หลายครั้งนะครับ ว่าเข้าไปใกล้มากไม่ได้พรางตัวด้วย ถือกล้องเข้าไประยะประมาณนัก400 เมตร 300 เมตรอะไรพวกนี้มันจะตกใจแล้วก็บินหนีไปนะครับซึ่ง ท้ายคลิปผมก็ไม่มีแบบเข้าไปใกล้ ฝูงนก นกเป็ดน้ำนะครับ ใกล้มาก ประมาณสัก300 เมตรนะครับ พอ300 เมตร มันก็ตกใจนะครับทำให้บินหนีได้นะครับผม ครับผม ฝูงนกเป็ดน้ำนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนกเป็ดน้ำบินหนีไปแล้วครับ ตกใจบินหนีไปแล้ว อดเลยครับอดเลย